สวัสดีชาววิญญาจารย์ทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมถังซานกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยพลาดกันมาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ให้ความสนใจตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่ลำบากแบบมากๆเลยเพราะเราไม่เห็นมันตั้งแต่ทีแรกเนาะซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะสิ่งนั้นนะครับก็คือในส่วนของตัวฉายาซึ่งเป็นอันดับต้นๆเลยของเกมนี้ที่ต้องให้ความสำคัญกับมันนะอันเนี้ยผมเคยเน้นย้ำหลายคลิปมากแต่หลายๆคนไม่ได้พูดถึงในเรื่องฉายาเลยตอนเนี้ยฉายานะครับในการประมูลเนี่ยมันเริ่มมีแล้วแต่ตอนนี้นะครับในภายหลังๆอ่ะคนจะเริ่มรู้จุดกันแล้วว่าฉายาเนี่ยเวลาเราไปตีกับคนที่มีฉายาสูงกว่าเราไม่มีโอกาสที่จะชนะเขาได้แบบว่าสูสีเลยนะครับแบบค่าพลังเท่ากันเนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้เขาเนี่ยโคตรจะสูงเลยดังนั้นคนนะครับก็เริ่มมาให้ความสำคัญกับฉายาและฉายาเนี่ยถ้าการประมูลจริงๆเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่600ช่วงแรกๆถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาจะไม่ประมูลแบบราคาขาดๆกันใช่ไหมเขาก็จะประมูลได้ในราคาที่ถูกนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยพอมาได้ประมาณ10กว่าวันแล้วรู้ว่าระบบฉายาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะซื้อขาดกันเลยนะครับเพราะว่าฉายาเวลาเราตีบอสกิลเนี่ยแต่ละทีนะครับมันจะ ให้ในส่วนของตัวฉายามา drop ออกมาจากบอสที่เราตีตายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับพอประมูลในกิลเสร็จพันธมิตรเสร็จเนี่ยเราจะมาประมูลที่โลกเนี่ยก็ขาดเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยคนหนึ่งอ่ะมันต้องใช้ฉายาเยอะมากๆไอ้ลูกฉายาตัวเนี้ย เรานะครับก็จะ ไม่พอใช้กันซึ่งพอมาประมูลจริงๆราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,200 ยังไงก็ต้องซื้อขาดนะครับในระบบนี้ใครทำได้นำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนะข้ามขั้นกันได้โคตรจะสูงเลยแล้วก็มองเห็นความสัมพันธ์ในภายหลังแน่นอนเนาะซึ่งผมก็อยากจะเตือนคุณผู้ชมอันไหนที่หาฉายาได้พยายามหาไว้ไม่งั้นเวลาคุณผู้ชมไปตีกับคนอื่นคุณผู้ชมจะรู้ถึงเลยนะครับว่าทำไมเราถึงแพ้วะโอกาสที่แบบจะชนะมันควรจะเทียบเท่ากัน 50-50 ดิแต่ของเขาพลังก็เท่าเราตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้ต่างเราเราทำได้ดีกว่าด้วยแต่ทำไมเราถึงแพ้วะอะไรแบบนี้ซึ่งนี่แหละนะครับคือระบบที่สำคัญเลยตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นกี่อย่างกี่อย่างอ่ะมันจะต้องแบบว่ามาคอยเสนอขาดตลอดอย่างของผมเนี่ยก็ถูกแซงตลอดนะคุณผู้ชมเขาพยายามที่จะซื้อขาดคือราคามันขาดแน่เดี๋ยวพอจะใกล้หมดเวลาเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดนซื้อขาดอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบคือถ้าคุณผู้ชมจะไปซื้อจากร้านกิลอย่างเดียวเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนะครับแบบนานเว่อร์ๆเลยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้เลื่อนฉายาอันหนึ่งซึ่งขนาดฉายาผมเนี่ยยังไปไม่สูงมากผมเนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้าตัวที่อัพฉายาเนี่ยอยู่แบบเยอะมากอะ48 เม็ดนะครับขั้นนี้เราถึงจะสามารถเลื่อนฉายาไปเป็นราชาวิญญาณได้ จากราชาวิญญาณเนี่ยเราจะเลื่อนไปเป็นในส่วนของพวกจักรพรรดิวิญญาณเนี่ยมันจะต้องใช้ขั้นละ10แล้วนะครับหมายความว่าขั้นนี้เราจะต้องใช้60จากขั้น ต่ำๆเนี่ยปรมาจารย์วิญญาณเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ48เม็ดขั้นต่อไปใช้60เม็ดนะครับขั้นต่อไปเนี่ยมันก็จะใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมดังนั้นนะครับการที่มันห่างกันขั้นหนึ่งในระยะยาวหรือว่าสักเดือนหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มเห็นผลแบบชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเราซื้ออยู่คนเดียวว่ะเราทำได้อยู่คนเดียวพอไปสู้กันจริงๆเนี่ยไอคนที่ปลดในส่วนนี้มันได้เยอะกว่านะครับกิจกรรม PVP ค่อนข้างเยอะด้วยก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย พยายามเห็นความสำคัญของเจ้าตัว ฉายานะครับอาทิตย์หน้าก็คงไม่ได้แล้วแหละซึ่งมันมีแค่2วันด้วยวันจันทร์นะครับตีบอสวันพุธตีบอสซึ่งมีประมูลแค่2วันเท่านั้นดังนั้นเนี่ยมันต้องแย่งกันอยู่แล้วแล้วคนหนึ่งอ่ะมันเล่นกันหลายนะครับเป็นร้อยๆ drop ออกมาในบอสแต่ละวันเนี่ยคนจะได้อัพฉายาแบบว่าสัก2คนนะครับพูดง่ายๆเลยว่ามัน drop ออกมารอบนี้น่าจะประมาณสัก40ได้นะคุณผู้ชม40ถ้าคูณ2ไปก็80ก้อนซึ่งคนหนึ่งอ่ะขนาดผมแค่คนเดียวยังต้องใช้ถึง48ก้อนเพื่อทำการอัพแค่ขั้นเดียวแล้วยิ่งสูงไปเนี่ยยิ่งแข่งขันยิ่งต้องแย่งกันประมูลใหญ่เลยดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยคิดหนักเลยว่าเฮ้ยโอ้โห ทำไมไม่ทำตั้งแต่ทีแรกวะไอ้ของที่มันได้เราก็ดันพลาดไปสุ่มพันครั้งเราก็เติมนี่หว่าทำไมเราไม่คิดจะสุ่มวะแล้วก็ทำไมเราต้องดองเพชรอะไรคือแบบนี่แหละนะครับมันจะมาเห็นผลในภายหลังเนาะอันนี้ผมจะเตือนเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ เล่นนะครับเป็นสายฟรีซึ่งผมเนี่ยไปเน้นทำในส่วนของฉายาเลยซึ่งฉายาถ้าเราทำห่างขั้นกับคนอื่นมันก็จะมีประมาณว่าถ้าเราต่อสู้กับคนที่ฉายาน้อยกว่าเขาจะโดน damage แรงขึ้น 10% ยิ่งเราทำยิ่งสูงเนี่ยเขาไม่ได้ทำเลยอ่ะเขาเสียเปรียบแบบเต็มๆนะครับห่างกันขั้นหนึ่งก็เสียเปรียบแล้วนี่ห่างกันหลายขั้นนี่ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่เลยเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับผมเองก็แย่งประมูลคือแบบยังไงก็ต้องโดนตัดโดนซื้อขาดอยู่แล้วถ้าเราอยากได้จริงๆเราต้องซื้อแบบขาดๆไปเลยนะครับพยายามกดแบบขาด นี่แหละนะครับที่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยเนาะ คือมันเป็นอะไรที่แตกต่างจริงๆนะครับในเรื่องฉายาเนาะคือผมอยากจะตีให้คุณผู้ชมดูอะผมก็รู้นะว่าผมเนี่ยสามารถที่จะตีได้หลายคนอยู่ที่แบบพลังนำๆนะแต่ว่าพอตีแล้วเดี๋ยวจะเกิดดราม่าแน่เลยคุณผู้ชมเฮ้ยคือมันก็มีการแพ้บ้างนะบางทีช็อตเรามันไม่สวยอะมันก็แพ้เหมือนกันเด้อต่อจะให้เราในส่วนของ ฉายานำก็ตามนะแต่มันมีผลจริงๆหลังๆมามันซื้อขาดกันแล้วอะโอ๊ยผมก็อุตส่าห์แบบว่าเฮ้ยเก็บเพชรไว้บ้างนะเอาไปประมูลแบบว่าในส่วนของตัวพวก อย่างอื่นนะครับหรือกิจกรรมอื่นๆมันหลอกไม่ได้เลยอะคุณผู้ชมคือแบบซื้อขาดกันทุกคนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพยายามนะครับอะไรที่หาได้หรือว่าจากร้านค้ากิลเนี่ยที่คุณผู้ชมจะสามารถซื้อมันได้อะคุณผู้ชมไปซื้อไว้เลยนะครับซื้อไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองแต่ว่ามันก็ช้าหน่อยนะคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแต้มพันธมิตรที่เราจะหาได้กันจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับคือผมเนี่ยไม่กะจะซื้อตอนแรกอะแต่ตอนนี้ผมคงจะต้องมาซื้อวันละ2ลูกแล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้าง ไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็ต้องซื้อละ คือผมกะแบบเล่นแค่ประมูลอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมขอประมูลแบบ หมดเลยอ่ะผมเตรียมเพชรไว้เพื่อประมูลมันโดยเฉพาะเลยนะกะแบบมีเท่าไหร่ผมใส่ให้หมดเพชรเลยแต่ว่าไม่ได้เลยนะครับคือโดนประมูลแย่งหมดเลย 1,200 ซื้อขาดหมดเลยซึ่งวันพุธนี้ผมจะดูอีกวันหนึ่งแต่มันก็น่าจะเหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่าขนาดวันเนี้ยเขาเริ่มรู้กันแล้วว่ามันมีความเห็นผลอยู่อะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะเฮ้ยทำไมอ่ะโอ้เล่นยากไปซะเลยนะครับไม่เป็นไรคือเราก็สามารถหาได้วันละน้อยแล้วแหละตอนนี้ผมรู้ละถ้าอยากได้แบบขาดๆเลยก็ต้องไปประมูลเอาเนาะคุณผู้ชมค่าพลังเนี่ยมันก็ได้อยู่พอประมาณนะครับยิ่งเราเลื่อนข้ามระดับเนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังที่ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมทำ quest ไปก่อน มันให้ผมสุ่ม1ครั้งนะครับก็ทำการสุ่มไปเลย คือแบบมันจะออกให้ผมเลยบ้างก็ไม่ได้นะ ตึบนะครับ อ๋อยังขาดอีกเยอะเลยอะขั้นแรกเราขาดอีก8 8 16นะครับ16แล้วขั้นสุดท้ายมันใช้เท่าไหร่14ป่ะหรือ16เหมือนเดิมเหมือนจะ14ใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่ะใช้16เลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือแบบขาด16กับ16นะครับขาด32ลูกโอ้ my god เอ้ยอาทิตย์หน้าผมอาจจะซื้อขาดสัก5อันนะครับมันไม่ไหวจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าลงทุนไปอ่ะรีบเลื่อนฉายาก่อนคนอื่นอ่ะก็เล่นกิจกรรม PVP ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับมันก็สามารถที่จะสู้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันควรจะทำให้ฉายาไปได้เร็วที่สุดยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันคือผมมองแล้วว่าไอ้ฉายาเกมเนี้ยมันสำคัญแล้วฉายาเกมอื่นบางเกมอ่ะมันบวกค่า stat ให้ทีละนิดทีละนิดแต่อันเนี้ยมันบวกกับการสาย PVP โดยเฉพาะเลยเว้ยแล้วบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วบวกโคตรเยอะเลยดังนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นความห่างชั้นเลยนั่นเองเนาะก็คือแบบนี่แหละนะครับสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าพยายามทำกันด้วยไม่งั้นคุณผู้ชมโดนแน่นอนนะครับยังไงก็โดนตีแตกแน่นอนเนาะดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับอยากจะบ่นแค่นี้แหละโอ้ยหลอกไม่ได้เลยบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่มานะเพราะว่าตู้6ปีกมันจะออกคืนนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่สนนะครับประมูลกันหมดเลยวันนี้น่าจะ drop มาสักประมาณ40ชุดได้แต่ว่าก็ซื้อขาดทุกชุดอะเอาง่ายๆเลยนะครับดังนั้นก็ประมาณนี้หรือใครจะบอกว่าเอ้ยมันไหนๆมันประมูลขาดกันแล้วเนี่ยผมไม่แย่งดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่นะครับมันก็ขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้นะครับว่ามันมีความห่างชั้นยังไงบ้างถ้าฉายาเราไม่นำเขาหรือว่าฉายาเราด้อยกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ